สวัสดีครับนี่ผมพุทธครับนี่ก็จะพาเพื่อนมาทำตัว น้ำหมักมูลวัวแบบเร่งด่วนแบบ7วันหรือจะเรียกอีกชื่อนึงก็คล้ายๆน้ำฮิวมิกนะมันจะเป็นสีดำตัวนี้ก็คือหมักมูลวัวเติมอากาศแต่ของผมจะมีมูลวัว1กระสอบนะใส่ไปแล้ว อันนี้ใส่ตะข่ายเขียวที่ทำอยู่ประจำนะแล้วก็จะมี มูลค้างคาวนี่ก็ประมาณสัก2โลนะแล้วก็จะมีมูลไก่ไข่ ก็จะใส่รวมลงไปในนี่เลยนะ นี่ฮะมูลไก่ไข่ ใส่ลงไปในกระสอบเลยนี่ฮะวัตถุดิบของเขาก็จะมีอยู่3อย่าง3มูล พอใส่รวมเราก็จะมัดปิดฝา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมตัวแร่ภูเขาไฟเป็นตัว ตรึง ธาตุอาหารแล้วก็จะใส่ตัวปุ๋ย ยูเรียลงไปนะฮะเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มันเดินไวขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้ไก่ไข่ผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำในถัง ลูกนี้ฮะเราก็จะมี ตัว อะมิโนปลาหมักของเรานี่ฮะ อันนี้ที่ทำ พร้อมใช้แล้วนี่ฮะ ผมก็จะปิดตะข่ายไว้เพื่อที่จะป้องกันตัวแมลง หรือว่ายุงไม่ให้เข้าไปวางไข่ตรงนี้ ก็ใช้เวียนกันไปเรื่อยนะก็ใช้หลายถังแล้วฮะ ใช้ในสวนทุเรียนของผมนะแล้วก็จะมี หลายพืชก็คือได้ใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลยอันนี้ผมเติมน้ำไปแล้วฮะเดี๋ยวก็จะตักน้ำออกส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาตัว มูลวัวมาใส่ฮะมา อันนู้นนะจะเอามาใส่ตัวนี้ฮะ ก็วัตถุดิบก็จะมีอยู่แค่นี้เองฮะ นี่ฮะมี ตัวมูลค้างคาวนี่เราก็จะหาซื้อได้ทั่วไปนะที่เขาผสม หรือไม่ผสมหรือแท้ไม่แท้อะไรก็แล้วแต่ก็เอามาได้แล้วก็จะเป็นมูลไก่ไข่แล้วก็จะเป็นมูลวัวนมนะ ตรงนั้นฮะแล้วก็ใส่รวมนี่เลยเดี๋ยวผมจะมัด แป๊บนึงเดี๋ยวมัดฝาปิดไว้ นี่ฮะหลังจากที่มัดเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ฮะ นี่อยู่ในถุงเรียบร้อยก็จะมีมูลวัวมูลค้างคาวอยู่ ในตะข่ายของผมแล้วเดี๋ยวก็จะใส่น้ำ ถัง200ลิตรหลังจากนั้นก็จะเติมอากาศออกของหมูจะเป็นตัวนี้ฮะ ก็แล้วแต่เราดูในแอปก็ได้แล้วก็สั่งเอาฮะ อันนี้ผมจะเปิดอยู่2หัว เพื่อที่จะเพิ่มความแรงอันนี้ก็จะเติมอยู่ในถังหมักของผมก็จะเป็นตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นตัวอะมิโนนะ อะมิโนปลาหมักที่สูตรของผมที่ผมได้ทำ เนี่ยผมจะเอาน้ำตัวนี้ไปเติมลงในนู่นเลย นี่ฮะประมาณลิตรหนึ่ง2ลิตรได้อยู่ที่เราถ้าเรามีเราก็เติมเยอะก็ได้ฮะ นี่ผมจะเติมไปเลยแล้วเดี๋ยวก็จะเอาตัวแร่ ภูเขาไฟ มาใส่ฮะ1 กิโล นี่ผมจะเติมอย่างนี้เลยนะปึ๊บ ผมใช้2ลิตรแล้วก็ผมจะเติม จุลินทรีย์เพิ่มก็คือจะใช้ตัว1อินทรีย์ปุ๋ย1อินทรีย์ดินที่มีจุลินทรีย์8สายพันธุ์ เติมลงไปด้วยฮะเสริมลงไปอีก1กิโลฮะตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเอาวัตถุดิบที่เหลือนะฮะก็จะมีตัวแร่กับตัว1อินทรีย์ที่ ใช้ตลอดผมก็จะใช้อยู่แค่นี้แล้วแล้วอันนี้ก็เตรียมทำตัวสูตรแห้งนี่ฮะ สูตรแห้งผมก็จะเตรียมทำ อันนี้จะเป็นตัวเหมือน633แต่จะเป็นตัว2577ฮะ2577ตัวหน้าจะสูงจะเน้นตัวหน้าสูงตัวกลางตัวท้ายก็ไม่ได้เยอะเพราะว่า เราก็จะบำรุง ใบทุเรียนไปพร้อมเลยตรงนี้นะพอมันก็แตกใบอ่อนมาอะไรก็เราก็จะบำรุงไปพร้อมเลยตรงนี้ นี่ฮะนี่ตัวแรกภูเขาไฟผม นี่ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมใส่ลงไปเลยนะ อันนี้แรกภูเขาไฟก็อยู่ที่เราฮะถ้าเรามี ของผมเองอาจจะใส่อยู่ประมาณสัก โลนึงโลเศษๆก็ได้อยู่ที่เรานะตรงนี้ ก็จะเป็นตัวตึงปุ๋ยตัวแรกก็จะเป็นตัวขาวๆอย่างนี้นะนี่ฮะเป็นฝุ่นๆเหมือนแป้งนี่ฮะ ก็คือเป็น ชั้นหินลาวาที่เราเอามาบดนี่นะฮะ นี่โอ้เยอะไปแล้วพอละประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวก็จะใส่ตัวยูเรีย นี่ฮะอันนี้ก็มา พาเพื่อนๆให้ ดูแนวทางที่ผมทำด้วยนี่ฮะก็ใส่อย่างนี้เลยนะ นี่เลยฮะเดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันเองนะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวก็เอายูเรียเติมลงไป นี่ฮะก็จะให้ละลายนิดนึง แล้วก็เติมแล้วเดี๋ยวเราใส่ออกไปปุ๊บเนี่ยออกเขาก็จะตี ฟองของเขาเองก็จะเกิดขึ้นมาประมาณนี้7 วันแรกก็จะมี ประมาณสักวัน2วันแรกก็จะมีแอมโมเนียแรงหน่อยหลังจาก7วันไปแล้ว8วันไปแล้วแอมโมเนียก็จะเซาหลังจากนั้นก็เอา ตัวน้ำตัวนี้ไปผสม ลดทางนี้ได้พ่นทางใบได้ได้ทุกพืชทุกผักทีนี้อยู่ที่เราจะปรับใช้แค่นั้นเองนะ ว่าเราจะใช้อยู่ประมาณไหนก็คือเราปรับจากน้อยไปหามากเราดูว่า ต้นไม้เรารับแค่ไหนผักเรารับแค่ไหนอย่างพืชผักเราก็ใช้สัก10 20 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นทางใบพ่นทางดินพร้อมหรือว่า20 ซีซีก็ได้ลองดูถ้ามันยังไม่ เขียวหรือยังไม่เร็วพออาจจะเพิ่มเป็น30 40อยู่ที่ต้นไม้มันรับได้ตรงนั้นแต่ของผมก็จะใช้ตัวเนี้ย20 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรในการ ใส่ถัง200 ลิตรพ่นทุเรียนนะของผมจะใช้อยู่แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวลองดูได้นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเอาออกตัวนี้ ไปใส่อันนู้นแล้วอันนี้ก็คือเราใส่เติมมั่งไม่ได้เติมมั่งก็แล้วแต่เราได้ไม่เป็นไรเพราะจุลินทรีย์เขามีอยู่แล้ว อาทิตย์นึงแล้วก็มาใส่ออกเติมทีนึงอะไรเงี้ยเลี้ยงจุลินทรีย์ไป เพราะเราต้องการสิ่งมีชีวิต ที่ไปช่วยสะสมอยู่ในดิน เอาของผมก็อย่างนี้เลยง่ายๆบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมายนะท่อใส่ลงไปเลย ปึ๊บนี่ฮะเดี๋ยวก็จะไปตีคนอยู่ตรงนี้ หลังจากนี้ก็จะเอาตัว ยูเรียที่ผม เตรียมไว้นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีตัว1อินทรีย์นี่ฮะยูเรีย ก็4600นี่ฮะ เตรียมไว้ เราก็จะมาใส่ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลวัวหรืออยู่ใน มูลสัตว์เนี่ยได้ เหมือนกับว่าเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ เพิ่มออกซิเจนให้เขานี่แล้วก็เติม1กิโลนะพอประมาณ อยู่ที่เราผมไม่ได้อะไรมากมายนะก็กะเอาได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรถูกผิดหรอก เราก็ทำไปของเราให้ความสะดวกของเราแค่นั้นเอง หลังจากนั้นเราก็จะเอามูลเนี่ยฮะ เติมลงไปในถังเลย ก็ประมาณสัก20 โลเอ้ยกระสอบประมาณสัก10 กว่าโลมั้งเป็นมูลวัวแห้งก็ประมาณสัก12 โลมั้ง12 โล แต่ถ้ามันเยอะเนี่ยผมก็จะแบ่งครึ่งใส่ประมาณแค่ 6-7 โล แต่ถ้าอันไหนมันน้อยผมก็ใส่ไปเลยกระสอบหนึ่งอันนี้ ผมใส่ไปกระสอบหนึ่งเดี๋ยวเราก็พยายามกดให้เขาจมลงไปฮะ แล้วก็ ไม่ต้องไปคนอะไรมากเดี๋ยวมันก็ละลายหมดแล้ว นี่นะแค่นี้เองก็กดลงไปประมาณนี้ นี่ เดี๋ยว อีกหนึ่งอย่างที่ต้องเอามาใส่ในถังนี้ก็จะเป็นตัว1อินทรีย์ ประมาณ1กิโลฮะ นี่ผมจะเอามาตักในถุง อันนี้ก็เตรียมทำอยู่เหมือนกันนี่ฮะเตรียมทำสูตรแห้งอันนั้นทำไปแล้วก็มีฮะ นี่1อินทรีย์ที่ผมเตรียม เอามาใช้อยู่นี่ ปึ๊บ นี่ฮะ <coughs> มันจะเป็นปุ๋ยเมื่อก่อนก็คือ ถ้านั่นเราก็เอาไปใส่ทางดินได้เลยเนี่ยหว่านลงดินได้เลยนะตัว1อินทรีย์เนี่ย แต่ตอนนี้ผมมิกแล้วเพราะว่า มันมีอยู่แค่นี้หมดแล้วก็คือหมดเลยเพราะว่าบริษัทไม่ได้ทำแล้ว นี้เราต้องการจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในตัวปุ๋ยเนี่ย แล้วก็เอามาใช้ เพราะจุลินทรีย์ของเขาจะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี่ตลอดเลย เพราะเขาสามารถจะ เหมือนกับว่าอาหารของเขาก็คือ ในกลุ่มของเขาตัวเองเนี่ยเขากินตัวเองได้แล้วก็ค่อยๆเวียนว่ายตายเกิดไป มันก็เลยทำให้จุลินทรีย์มันไม่หมด สำหรับ1อินทรีย์ มันก็จะเวียนอยู่ในกระสอบปุ๋ยของมันตลอดยิ่งนานยิ่งดีความแข็งแกร่งของเขายิ่งดีตรงนี้นะสำหรับที่เขาวิจัยมา ในกลุ่ม1อินทรีย์ดินตรงนี้ที่เขาเอามาใช้ อันนี้ผมก็แค่ไปดูในแลบเขานานแล้วสมัยก่อนนานแล้วแต่ตอนนี้ก็ บริษัทเขาเลิกไปแล้วนี่ผมยังได้มาฮะ แล้วก็มาใช้อย่างนี้เลยนี่ฮะ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มันก็จะมีฟองฟัดอย่างนี้ขึ้นมาเลยแล้วก็ พรุ่งนี้ลืนนี้สัก2คืนเนี่ย2คืน3คืนเนี่ยมันก็จะมีแอมโมเนียที่แรงขึ้นตรงนั้น เดี๋ยวผมจะพยายามถ่วงให้จมโดยการใช้เหล็กแหนบรถที่มีอยู่ไม่ได้ใช้ ก็จิ้มลงไปเลยนะ จิ้มให้มันจมลงไปเลย <laughs> ปุ๊บ อย่างนี้เลยนะ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวพอหลังจากนั้นก็เอาผ้าเขียวเนี่ยฮะ มาปิดเพื่อที่ป้องกันยุงลงไปวางไข่แค่นั้นเองนี่ฮะ น้ำก็จะเป็นสีนี้เลยนะเห็นไหมแป๊บเดียวน้ำก็เป็นสีออกน้ำตาลดำ เหมือน ฮิวมิกเลยฮะแต่ว่าจุลินทรีย์อาจจะยังไม่เดินแต่อันนี้คือจุลินทรีย์เดินแล้ว เราใช้แล้วมันได้ผลเลยฮะสำหรับทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ทุเรียนไม่เดินยอดใช้บ่อยๆปล่อยไปกับระบบน้ำให้น้ำ3วันครั้ง4วันครั้งแล้วก็ปล่อยตรงนี้ไปได้เนี่ยผมก็เติมออกอย่างนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะ ยังไงคือเขาก็จะค่อยๆค่อยๆแบบ ปรับ เนี่ยคือมันก็ค่อยๆได้อาหารที่เราเติมไปได้จุลินทรีย์ที่เราเติมไปทีนี้มันก็ต้องมีสูตรแห้งด้วย เรามีสูตรน้ำแล้วสูตรแห้งเนี่ยผมก็จะทำตัว เป็นตัวปุ๋ยสูตรของเรา แต่ผมใช้น้อยเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิป ทำตัว น้ำหมักเติมอากาศหรือ ฮิวมิกที่ใช้ภายใน7วัน ที่สามารถจะเอาไปใช้ภายใน7วันได้เลย ฮะอีกหนึ่งรอบนะก็ จะประยุกต์ปรับไปได้เรื่อยๆฮะอยู่ที่เรามีเดี๋ยวเรามี จุลินทรีย์ตัวอื่นเราก็จะเติมลงไปได้อย่างจุลินทรีย์หน่อกล้วยอย่างเงี้ยเราจะได้ตัวจิบเบอรินของเขาก็คือเหมือนกับว่าจะไปช่วยเรื่องกระตุ้นเรื่องยอดเนี่ยเราก็จะเอามาใส่เติมตรงเนี้ยเพื่อให้จุลินทรีย์ในกลุ่มเนี้ยมันมี เติมเสริมเข้าไปเวลาใช้มันก็จะได้หลากหลายแค่นั้นเองเราไม่รู้ต้นไม้เอาไปใช้ตอนไหนแบบไหนแต่เราเติมไว้แล้วเดี๋ยวจุลินทรีย์เขาก็ทำงานของเขาเองฮะ ในหลักการที่เราคือหลักการที่เราทำคือทำบ่อยๆให้อาหารไม่ขาด ต้นไม้มันก็จะได้กินเองนะแล้วก็สร้างระบบนิเวศ สร้างที่อยู่ของเขาก็คือไว้หญ้าไว้ ป่าให้มันแลดูดีแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ตอบสนองเองในช่วงเดือนเมษาที่อากาศร้อนจัดนี่ฮะ ทุเรียนผมก็อยู่ประมาณนี้ ก็มีลูกอยู่ต้นนู้นต้นในที่ใกล้จะตัดได้แล้วเดี๋ยวก็จะรอตัดให้ทาง FC ที่สั่งจองกันมานะตรงนี้ก็น่าจะประมาณอีกสัก10วัน20วันประมาณนี้เกือบ20วัน ฮะก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะฮะยังไงก็ฝากไว้ แล้วก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิป ทำตัวน้ำ ฮิวมิก แบบเติมอากาศอย่างนี้เลยที่ทำใช้ตลอดในสวนผมก็จะทำแค่สูตรแห้งสูตรน้ำตลอดเลยตอนนี้แล้วเดี๋ยวก็ จะประยุกต์เอาน้ำหมักมารวมกันอีกนะจะมีอีกหลายแนวทางเลยนะ แล้วก็จะเอามามิกกันให้มันใช้แล้วได้เห็นผลได้ ไวมากกว่าเดิมฮะก็จะมีทั้งป้องกันแมลงมาในตัวด้วยอะไรด้วยฮะก็เดี๋ยวจะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆฮะก็จะมี อีกหลายแนวทางค่อยๆศึกษาไปฮะเพราะว่า ผมชอบแนวทางนี้แล้วทำแล้ว ในระบบนี้ก็จะเริ่มเข้า ปีครึ่งเกือบ2 ปีแล้วก็เริ่มเห็นผลแต่ทำมาแล้วเนี่ยมันเห็นผลว่าเราใช้แค่นี้ทุเรียนเราก็มีกิน มีขายได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเหมือนเดิม แล้วอาหารเราก็เติมแค่นี้ไม่ได้ใช้เยอะปุ๋ยNPK แล้วก็ใช้ในกระสอบมูลวัวที่ผมทำกระสอบหนึ่งนะ ก็ใช้แค่5 ขีด และไอตัวกระสอบหนึ่งเนี่ยก็เอาไปใส่ได้ประมาณถึง 3-4 ต้นสำหรับต้นใหญ่ ต้นเล็กก็เกือบเป็น10นะเราก็ใส่ตรงนั้นได้ก็ ยังไงก็ทำให้เราแบบพยายามลด แนวทางลดต้นทุนและสู้กับสภาวะอากาศโลกร้อนในช่วงนี้แล้วก็หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทำให้เราทำแบบระบบเคมีอย่างเดียวจะยากเรานั้นเราต้องพึ่งตัวจุลินทรีย์พึ่งธรรมชาติพึ่งแนวทางที่เราทำขึ้นมาเองด้วยฮะตรงนี้อย่างที่เพื่อนๆบอกเฮ้ยผมทำแบบผมแล้วมันจะได้ ผลแค่ไหนผมมองว่า ผมได้ความสุขผมสบายใจ ผมทำแล้วผมไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ความเหม็นความอะไรหลายอย่างเราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นแต่ผมทำตรงนี้แล้วผม พอใจแล้วแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมเดินแนวทางในรูปแบบนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองเพราะเราเจอจุดของเราแล้วก็คงจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ว่าไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่นี้เราก็แค่ปรับสูตรใส่ต้นไม้ในแต่ละช่วงแค่นั้นเองก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ